ให้การจัด นิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติชาว ศิลปศาสตร์ที่รักทั้งหลายนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านแห่งชาติครั้งแรกๆนะครับมีผลงาน ภาพพิมพ์วาดเส้นและศิลปะเด็ก
ทางด้านศิลปะโดยเฉพาะ หอศิลป์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง ด้านศิลปกรรม
เป็นลักษณะของสื่อผสม ผู้ชนะการประกวด
ถึงเอกลักษณ์ความเป็นชาติและการที่ ทางคนทั่วทุกภูมิภาคที่อยู่ในประเทศไทย
แสดงผลงานศิลปกรรมแห่งชาติ ครั้งที่ 59 มหาวิทยาลัยศิลปากรก็ได้ ปรับนะครับ ทั้งจากภาคใต้เอง ก็ค่อยๆ เราค่อยๆทำทีละคนค่อยๆทีละ ก็ จะเป็นภาพปริ้นออกมานะครับมีความ คงจะ10 เล่ม รู้สึก 4 เมตร
บ้านชาวเขา
ในเป็น ครูโชคศิลป์ สถาบันกัลยาณวัฒนา และ
นะคะที่โรสมีค่ะที่เราจะได้นะคะของการ